สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้กับรักนิสสันนะคะ วันนี้รักนิสสันจะมาพูดถึง Terra รุ่นนี้นะคะ Terra รุ่นนี้เป็นรุ่น VL นะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4x4 ราคาจะอยู่ที่ 1,499,000 บาทนะคะ รุ่นนี้มีค่าสี 10,000 บาทนะคะ วันนี้รักนิสสันจะมาเปิดโปรดาวน์ 25% นะคะ ดอกเบี้ย 1.19 ผ่อน 4 ปี หรือพร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะ หรือถ้าลูกค้าเลือกดอกเบี้ย 0% 4 ปีก็ได้นะคะ วันนี้ รักนิสสันจัดแคมเปญถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรที่เบอร์ 0817433842 นะคะ หรือช่องทาง YouTube นิสสัน by รักนิสสันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ